สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ ช่วงยามเย็นๆครับวันนี้เรา มาเยี่ยมบ้านบัวบานเรามาตั้งนานแล้วครับ มาขโมยกินอ้อยเขาหมดไปเยอะแล้วเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ครับเพิ่งมาถึงครับนี่ เอาแล้วไอ้บัวบานคิดดื้อเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันจะแทงอีกแล้ว เป็นนิสัยของไอ้บัวบานไปแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับวันนี้มีควานคุมอยู่ครับไม่กล้าแทงครับไอ้บัวบานครับ ไปเดินเที่ยวที่ไหนมาครับนี่ เฮ้ย บัวบานนี่เจอทองคำไม่สนใจเรื่องกินครับ สนใจเรื่องแทงครับ โอ้แม่ไพบูลย์ไปทำอะไรมาเนาะนี่เนาะ ดูครับ ขี่ช้างถ่ายคลิปเลยครับทุกวันนี้พัฒนามากเลยครับควานสิงห์ของเราครับ แน่นอนมากๆเลยครับดู พาแม่ไพบูลย์ไปเที่ยว ไปเที่ยวที่ไหนเป็นยัง โอ้เดินเที่ยวอ้อมสวนเฉยๆนี่นะ ดูครับ บัวบานครับตอนนี้มีควานคุมนะครับ บานครับ ดูครับ โอ้สงสัยบานจะเริ่มจะนิสัยดีขึ้นเยอะแล้วครับ วันนี้ไม่มีควานแล้วไม่กล้าแทงไม่กล้าทำอะไรแล้วครับ เราจะเดินไปเดินมา ฮะ ทีละ ไอ ไอละไอเตะอะไรล่ะเดี๋ยวเหรอไอ ไอไอซอจะ นี่ครับบัวบานดูครับ จะแอบแทงเล็กๆนะจะแอบค่อยๆครับแอบครับบัวบานครับ อย่าดื้อครับดูถูเลยครับ มุดไปแล้วครับ ดูแล้วครับดูแล้วครับ อ่ามีอ้อยก็ไม่กินนะบัวบานนะ เฮ้ย ไอ้บัวไอ้ทองบอกมาบ้านนี้ทีไรได้ ความหวานขึ้นทุกทีครับ บ้านคุณนี่กินกินดีเหลือเกินครับดูช้างก็กินจนไม่กินแล้วครับ จับรถเหี่ยวๆก็มีสดๆก็มีครับ
ตายก็มีแหงก็มี
แห่งนี้เศร้ากินแล้วบ่นี่
แหงเลยครับ
ครับ
เข้ากินเลยแล้ว
เศร้ากินแล้ว
มาคุณไปสายจะกินได้ไหมกัน
แน่นบ่เดี๋ยวสิจัดไปครับ เดี๋ยวมันนี่ละไม่ต้องเอารถมาขนออกเอาทองคำเน็บเลยครับ ครับผม ได้ได้หน่อยได้หลายก็เสียไปละได้สองสามต้นก็สร้างมัน ความสามารถของเขาครับ เขาได้เท่าไรก็กินเท่านั้นครับ วันนี้เรามาเยี่ยมบัวบานบัวบานครับตั้งแต่มีควานมา นิสัยเริ่มจะเปลี่ยนบ้างแล้วนะครับไม่ค่อยจะกล้าดื้อครับ สงสัยจะเป็นเริ่มจะเป็นเด็กดีแล้วครับบัวบานครับ ดูครับดูแล้วครับเริ่มไม่ไม่แทงครับแต่เอาเซาะครับดูครับ เอาเซาะครับดูครับเอาเซาะเอาเซาะ เอาคำไม่สนครับสน สนใจแต่แม่ไพบูลย์ครับดูครับ
ใช่หรือเปล่า
ไม่แน่ครับไอ้บัวบานเจ้าชู้มันเจ้าของเขาว่าเห็นคนก็ว่าบัวบานนั้นเหมือนใคร เหมือนควานเสือกับควานสิงเขาว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ผมนี่
อ่า <laughs> เอ๊ะเขาบอกควานเสือกับควาน
โอ้ย เหมือนเหมือนควานเสือเหมือนควานเสือ
เหมือนจริงบ่
แมน
เขาว่าเหมือนควานเสือควานสิงเห็นสาวๆไม่ได้ตาหลีเลี้ยวๆเขาว่ากัน
ควานสิงห์มีเมียแล้วเขาเพิ่งคุยเกมเดียว
โอ้มีเมียแล้ว อ๋อมีเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของเลย
ผมเชื่อไม่ได้เด้คนที่บอกมีเมียแล้วมีเมียแล้วไม่ค่อยจะเชื่อเลย
เอ๊ะวันนั้นเห็นบ่นกันอยู่นะฮะกับพานโอเล่สองคนเผากันอยู่นะวันนั้นนะ
โอ้จริงบ่
แมน
ไอ้นั้นเขาชอบเผาผม เป็นเรื่องธรรมดาครับ
อย่าดึงขาฉันนะ
เอามาหาแม่ไพบูลย์หน่อยดินะ ดูแม่ไพบูลย์จะมีอาการยังไงลักษณะเป็นยังไงครับ
เอาเอา
เจอทองคำ
แหม
ทองคอย ดูครับ ดูแม่ไพบูลย์ ดูให้ให้ให้ ให้ อันนี้ โอ้ยทองไม่สนใจเลยครับสนใจแต่เรื่องกินครับ
มึงเอามาทางนี้หมา
มาทางนี้วะ
ถอยถอย
นี่นะครับ
เกาะมาไปไปเตะไทยกันก็เดินไปข้างหน้าเนาะ
ผู้บ่าวมาหา
ถอยมา
ถอย
ผู้บ่าวมาหา
มา ทอง
เจ๊ไพบูลย์รู้งานครับ
มา เกาะมาทางนี้เออ ไพบูลย์เจอผู้บ่าวครับหันตูดเลยฮะ
นี่เป็นยังไงตอนนี้
ฮะ ดูครับไอ้ทองไม่สนใจอะไรครับสนใจแต่ของกินครับ ออกจาก ออก อุ้ยทองเล่นเล่นแล้วไอ้ทองเล่นเราแล้ว
ว่าผู้บ่าวนี่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศเลย เจ้าของว่าสามปีแล้วนะครับ
<laughs> โอ้ยคุณก็อย่าเอาความจริงมาพูดเล่นดิมันอายเขาดิ
นี่จะกินอย่างเดียวเลย
เอ้า
ไอ้ท้องเอ็กนี่
ทองไม่สนใจผู้หญิงเลยทองสนใจแต่เรื่องกินครับ ช่วงนี้นะครับ ดูครับเจอสับปะรดใหม่ๆทองบอกขอกินก่อนเถอะอยู่บ้านไม่มีกินครับ <laughs> มาบ้านนี้ทีไรอิ่มหนำสำราญครับ ตกมันก็เพราะบ้านนี้แหละครับไอ้ทองครับ
โอ้วันนี้อ้วนกว่าเดิมเลยนะครับเจ๊
อ้วนมากแล้วทองคำ เออ
ถูเขาแล้วครับ
ไป
ถูถูเขาแล้วครับ
แม่ไพบูลย์เริ่มจะสร้างความ
ไพบูลย์ยอมแล้วครับแต่ว่า
คุ้นเคยครับ
แต่ว่าตัวผู้นี่
ตัวผู้ยังยังห่วงกินอยู่ครับ ไม่ได้สนใจเรื่องเรื่องเรื่องสาวๆนะครับ เขาเดินทางทำแล้วทองคำนี่
เรื่องกินเรื่องใหญ่เลยครับ
<laughs> เรื่องกินเรื่องใหญ่ทอง เรื่องอื่นเป็นเรื่องเล็กครับ
นี่สูงของแม่ไพบูลย์ประมาณ เอ่อ
นี่ครับ ดูข้างหน้าครับ ดูแม่ไพบูลย์เริ่มทักทายแล้วแม่ไพบูลย์ครับ แล้วคุณหมอว่ายังไงติดหรือเปล่าครับทับมาในแม่ไพบูลย์นี่
ครับไม่ติด
ไม่ติด
ไม่ติดครับอ้วนเฉยๆ
อ๋อ การันตีได้กี่เปอร์เซ็นต์ว่าไม่ติด มันไม่แน่นอนหรอกครับคุณหมอเนี่ย เขาก็แค่สันนิษฐานเอาเหมือนกับเรานี่แหละ ทองคำไม่สนใจครับกินอย่างเดียว
เขาไม่สนใจเลย
ครับ วันนี้ครับนี่เขาอนุมัติ สับปะรดกองนี้ให้เราแล้วครับ เดี๋ยวเราจัดไปครับ
แห้งมันบ่มันบ่ค่อยกินมัน
โอ้ยช้างเขามันมีกินเยอะเขาเลือกกินครับ
ต่างมัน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 มีกินหลายโพดมันก็เลย
ถ้า ถ้าอย่างทองคำเรานี่แม่มันน้อยไปครับนี่
ทองคำแซมสันจังซี่เนาะ
เอ้ย สุดยอดครับเรื่องกิน
เรื่องกินเรื่องใหญ่อะ
เดี๋ยวเราจะให้ทองคำเนี่ยไปสักงานหนึ่งครับ
อ้วกอุ้มไปนี่ก็สิได้หลายเติบอยู่หรอก
คันแต่ก่อนงานบอกไข่กันมันอันนี้ได้หลายอยู่
เออ
นี่มามันไข่แล้วมันแทงบ่เขาอ่ะเออ
ยัดบ่เขา เอาเอา อยู่ทางใดนี่
เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูว่าทองคำจะเหน็บถอยเว้ยเหยียบเล่นทำไม มากินละ
เอา
ควานเสือไปไหนนี่
ถ่ายคลิป บาซาร่า
โอ้ ไปบ้านซาลา
แมน
ไปถ่ายคลิปกูได้อยู่หุ่น
ไอ้ไพ่วัน
อืมเขาเปิดช่องไหมดิ
บอเขาไม่ได้เปิด ถ่ายประจำ
ไปประจำ
แมน
อ๋อ
ผมไม่เห็นเห็ดต้นเส้นบุรี
ฮะ
เห็ดต้นเส้นบุรี
ไป
ทองคำนี่แหละ
โว้ย
เดี๋ยว
ถามคือเถอะ
จะโดนก่อน
ย่านแต่เจ้าจะไปเฮ็ดลูกสาวข่อยนะ
เสียมันยกขามาภาพเดียวเลย
บ่ บ่มีท่าดอกสร้างตัวนี้
ถอยถอยเอ๊ะเมื่อกี้ก็ยานเขาอยู่อ่ะ
เอ๊แม่ไพบูลย์เริ่มชอบทองคำแล้วนะครับ
เอ้า ว่าหันก็ยานเขาอยู่เอ้า
ไป เอามาลงมาเดี๋ยวพ่อจะขึ้นไปเหน็บเอาสับปะรดไปบ้านเรา เขาอนุมัติเราแล้ว
เดี๋ยวหลีกทางเขาก่อนนะครับ
เอานางมาถือ ถือรองเท้าด้วย
ไอ้เนียนใส่ตัว
กดกดเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าทองคำ
กดกล้องให้หน้าจอมันเท่ากันสิ
เอ๊ะก็กดตัวนี้เด้ ตอนนี้ก็ นี่นี่
เออพอ
ก็กดตัวนี้ข้างหลังไว้เดี๋ยวไปเอง เรามาดูครับว่าทองคำจะเอาสับปะรดได้เยอะแค่ไหนนะครับ
เดี๋ยวมาข้างหน้า
ถ้ามันถึงสิบนาทีก็นี่นะ อันนี้ความสิงเขาอนุมัติเราแล้วนะครับ ไปทางนู้น เรา จะมาดูครับว่าทองคำของเราจะเอาสับปะรดได้เยอะแค่ไหนครับได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ เอามาลงหอบเอา หอบมือ หอบ นี่ โอ้ยจะคุ้มค่าไปนี่หอบ
มันแทงไม่เข้า
หักหน้าไปข้างนอก ฮะมือฮะ
มันไม่พอ
ไม่มันก็ได้ไง
จะไปถึงบ้านไหมคะ
จะถึงบ้านนะฉันจะหกหมดบ่อยครับช่วยฮะ
มันก็
เตียบดิ้งปองเอ้เนี่ย เออเออ ครับได้แค่นี้แหละครับ ได้แค่นี้กินแค่นี้ครับเดินก่อนเลย
ไป
พ่อบอกให้กดข้างหลังมันนะนะเวลาบอกอะไรเลย
หน้ามึน
ควานคนเล็กของเราครับเวลาพูดไม่เชื่ออย่างนี้ครับเวลานั้นเถียงอย่างผมว่าอะไรแวดแวดแวดเวลาอย่างนี้ ไม่เชื่อครับ
ก็ได้ถ้ามันหก
นี่ครับเรามาบ้านควานเสือควานสิงบ้านบัวบานทีไรเราคุ้มค่าครับวันนี้กลับไปด้วยอาหารเต็มงานเลยครับ สิบเพียง
ไม่เห็นที่กูบอกไหม
เขาบอกเขาว่า อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่องพลายทองคำด้วยนะครับ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ